มายาวมาจะพุ่นเลยน้องหนึ่ง พุ่นนะ
ผักโบบาด
มาทางนี้เอาฟักทองหน่วยที่เหมาะแก่การ แกงสปาน้องหนึ่ง น้องหนึ่งมาเอาบวบ
ไปออมสปาสิแซ่บนี่วิน
นี่นะครับ
สิว่าจังได
พี่น้องหนึ่ง สามหน่วยเลย สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับน้องหนึ่งกับไอ้วินนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับบ้านวินกับหนึ่งในเสาร์ที่เรื่องหนึ่ง
ในเสาร์ของวันที่11นะจ้าตรงกับวันอังคารจ้าเดือนมีนาคมพ.ศ. 2568จ้า
วันนี้ก็มาให้มานาให้เก่านะครับหลังจากเมื่อวานสูบพุ่นนะครับโทษจะถึงพุ่นนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
วันนี้สิมาหาเบิ่งผักนะครับไปใส่ปลาใส่อันนี้นะครับ สิได้หยังแหน่ผักหญ้าขาหุ่นนะครับเนาะ
จ้า
ไปลุ้นกันเบิ่งครับสิมีหลายบ่นะครับ
จ้าไปจ้า
พุ่นนะครับเมื่อวานสูบอยู่พุ่นนะครับวันนี้ลงมา ทางใต้อีกน้อยหนึ่งนะครับลงมาน้ำคลองใส่ไก่แห้งๆนี้นะครับมาหมองนี้ คือสิบ่ได้สูบตรงนั้นหนึ่งหมองนี้เนาะ
โอ้บ่ได้ดอกไอ้วิน
<laughs> จิตตมลมทำเลิกนะครับ
มื้อนี้ใส่เป็นกระตาผาเลยเด้เนาะไอ้วินเนาะมื้อนี้เนาะ
อันดับแรกมาเอาบักหนามก่อนนะครับ
บ่ได้เก็บ โดนเลยเนาะ
นี่บักน้ำเต้านะครับ เอาไปขายก็ได้นะครับ
ทำนี่บ่ทันแก่อยู่เด้ไอ้วิน
นะครับลักษณะหน่วยเป็น นี่หน่วยหน่อยเพิ่นเห็นว่าเซลอยู่พี่
ต้นโตพอดีเลยค่ะ ผุนทั้งฝั่งผุนน่ะ
เก็บมาเลยหนึ่งทางนะ
เก็บผลผลิตอีกก่อนไอ้วินเลยมื้อนี้
รสชาติเป็นจังไดหนึ่ง
ต้มแล้วก็จะเสียบอยู่ได้วินออกหวานๆหน่อยๆอยู่
ต้มก็ได้หนึ่งก็ได้นะครับ
แม่นจ้ะ
แกงส้มก็ได้ด้วยครับนี่ไปเฮ็ดแกงส้ม
พี่อีกสองหน่อยพี่เอาเลย
จงหน่วยปลายขึ้นไหวปะ
พี่อีกฟังให้พี่หน่อย
ปีหนึ่งสามหน่วยเลย
สมเอากระตาผามาอยู่พี่ เต็มแถมือนี้ร้ายแห้ง
สามหน่วย10บนหนึ่ง
อุ้ย หนึ่งหนึ่งบริขายเจ๊กเจ๊ไม่แต่ไปแจกพี่น้อง
แต่มันหลายก็สิได้ขายแล้วหนึ่ง
มือนี้ร้ายแท้มือนี้
ผักสวนครัวปลอดสารพิษนะครับนี่ ก็สิมีหลายอย่างอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งเก็บไป แต่ละอย่างละแนวนะครับ เจ้าม่วงก็สิบ่ได้ทันได้เก็บนะครับ นี่เป็นฟ้าลั่นนะครับนี่
ยังไม่ใหญ่เลย
ดกขนาดเป็นทั้งหลังหนึ่ง
ไอวิน มา โอ้ โห
ดูแลรักษาก็ง่ายนะครับนี่ บ่ได้ใส่ สารเคมีอิหยังเลยครับ ส่วนมากก็สิเป็นปุ๋ยมูลสัตว์นี่แหละนะครับ ใส่ หน่วยใหญ่ซ้ำนี่ก็ บ่ทันแก่เลยครับ
ไปลอกเปลือกมันออกแล้วก็แกงได้เนาะ พวกทั้งผุนอีกไอ้วินย่างอีก ใส่กระตาก่อน ตาโป๊บัด
จะปุ๋ย บ่ได้มานำเนาะ หาเบิ่งพี่
ได้ละ
พี่น้องหนึ่งทางพี่
ตอนสิมาเอาน่ะเย็นทุน
แดดก็ออก
ดิ หน่อยหนึง ต้องหาเพิ่นดีๆเด้ไอ้วิน
ทางหลังหนึ่งนะ
นี่เด้นี่ นี่ ได้ละอีก
สิหลีใต้ใบเนี่ยนี่ครับ
พี่อีก กองพี่ก็ไอ้วินมานี่
ทางนี้หนึ่ง
พี่ข้างหลังพี่
นี่นะครับ
สิว่าจังไดโอ้ย
จะเขื่อหนึ่งนี่
ปลูกสองเครือไอ้วิน สองหลุม
ทางนี้เนาะ
แม่นจ้ะ นี่หาพืชผักชวนคู่เอามานี่
เอาใส่อันนี้ได้หนึ่ง
เก็บไปใส่กระตาก่อนจ้ะบัดนี้
เก็บไปเรื่อยๆบันสิพาไปเบิ่งไปเอาบักบวบบัน บักบวบบักอื้อหรือว่าฟักทองก็มีนะครับ นี่หน่อยหนึ่งหนึ่งหนึ่งปิดไว้ครับ
จ้ะ เล่มกระตากรอบกรอบเลย
นี่อีกบ่หนึ่งหนึ่ง
สิได้ปาดเปลือกแล้วไอ้วินขลุดนี่ เพิ่นใบเพิ่นโปกไหวว่าเห็นเนาะ
แม่น
นะ
กินสดได้ว่าน้องหนึ่งนี่
น้องนึงไม่เคยกินสักที
<laughs> กินสดเพิ่นสิ
นั่นเพิ่นยังอ่อนอยู่เพราะว่ายิกเขาอยู่
กินเพิ่นสินี่แห้งนะครับ นี่บักอื้อก็จอลายได้นี่ นี่ครับเรือหน่วยฟักทองนะครับ ปลูกแกมกันเลย น้องหนึ่งมาเอาบวบ
ไปออมสปาสิแซ่บนี่ไอ้วิน เอาทางนี้น้ำเนี่ยนี่ เพิ่นไก่ๆกันนี่ ปลูกทับกันไปเลยนี่
ตัวนี้บักหนามนะครับ ทางนี้เอาฟักทองหรือบักอื้อนะครับบันมาน้องหนึ่ง เอาเป็ดสังขยาพอดีรุ่นนี้
สักขยะก็ได้แกงใส่ปลาก็ได้นี่ไอ้วิน
นี่นะครับ ไปบันนี่หน่วยจิเหมาะแก่การ แกงสิปลาหนึ่ง นี่เป็นพันธุ์ลายนะครับบ่แม่นพันธุ์ดำเนาะ บ่แม่นพันธุ์ผิวข้างโคกนะครับ
เก๋เลย
ตัวนี้ลายบ่แม่นแตงโมจินตลาครับ โอ้นะ เอาไปใส่รวมกันกับบักหนามบักไหนครับ พาขึ้นไป เบิ่งหน่อไม้น้ำครับบาน เอาหน่อไม้อยู่สวนเพิ่นนั่นนึงเนาะ เข้ามาเบิ่งหน่อไม้นะครับ
ความสวยความงาม
หลังจากเอาพักแล้วนะครับเพิ่นนะ
ผักโบ๊บาน
นะครับ
สวยงามเลย
เป็นแหนงเนาะส่วนมากตรงนึงเนาะ
นี่จะหักเอาเลยเขาจะไปเอาตัวอ่อนเลยหน่อยวินเนาะ
ไป เรียกตัดเอาอีกบ่
แม่น เพราะมันยังดอกหักออกเป็นทางง่ายนะ
แม่น บ่โดนได้ครับนี่บอกให้ฟังอีกเทื่อนึงเนาะน้องนึงเนาะ
แม่นจะพอโดน
ตัวใดเพิ่นเป็นใบหน่อยๆขึ้นมานี่ก็คือทางบ่ละเอียดนะครับ ขนาดใส่เครื่องตัดหญ้าได้ครับนี่ ก็ต้องค่อยมา คันมีเวลาก็มาเบิ่งนำเรื่อยๆน้องนึงเนาะ
แม่น
นะครับ ไก่หาไข่ว่าน้องนึงอยู่
แม่นละ
แล้วไหลบ่
ว่าแม่นอัน
ยามแลง
นกอันไรเพิ่น
แล้วหรือกาบ่ จวดจาดไปเลย หลายคักนะครับ ขะแหนง
สองตาสองตาเอามาวันนี้
ตาใจหมากไม้เฮาเป็น ตาผาเลยนะครับ
แม่นค่ะ มันนี่ใส่กระตาหลุนใหญ่เนี่ยเนาะ เอา
หมุนไปทางในหนึ่ง
กระตาพากับกินแม่นเดี๋ยวแถวนี้จ้ะ ปัญหาเอาแต่ที่เพิ่นปอกง่ายโลดเด้วิน เอาที่จะเอา เป็นเจ้าคัก
สำหรับฝนเมื่อวานก็น้อยเดียวนะน้องหนึ่งเนาะ
โอ้ยบ่ได้บ่ทันเอาหอดเสียบขิงอยู่ไอ้วินเลย
วันที่10ตอนนี้อยู่นะครับตอนจับปลาอยู่นั่นนะครับ
น้อยหนึ่งเนาะ
แม่น เฮ็ดนี่ก็สิถ่ายด่วนอยู่แล้วแต่ว่ามีพี่น้องทางภาคใต้เพิ่นโทรมาบอกอยู่ครับ
มาเก็บเด้อเด้อบ่อย
กับพี่น้องกันนี่แหละนะครับเพิ่นอยู่เฮ็ดงานอยู่ชุมพรเนาะน้องหนึ่ง
โอ้ยหลายแห่งในเพิ่นว่าเนาะ
จังหวัดชุมพรนะครับอำเภอหยังบ่ล่ะน้องหนึ่งบ่ได้ถามเพิ่นละเอียด เพิ่นแดงสี่บ่เพิ่นว่า
เห็นแล้วคิดกูรู้เพิ่นว่า
มาเก็บเนี่ยเพิ่นว่า ไปบ่ได้ดอกเนาะน้องหนึ่งไกลเนาะ
โอ้ยบ่เคยไปจักเที่ย
เพราะว่าก็ วิถีชีวิตแนวนี้แหล้วนะครับอยู่แม่นบ่มีเห็ดก็หาแนวใหม่ แต่ที่สำคัญนั่นคือ เป็นคลิปสดๆมือต่อมือนะน้องหนึ่ง
ถามเพิ่นออกหน่อยวินเนาะ
แม่นเพื่อพ่อแม่พี่น้อง
ไปเรื่อยๆ
สนใจนะครับเพื่อ ก็เป็นปัจจุบันตลอดนะครับบ่มีคลิปเก่าคลิปค้างนะครับ ล่าช้าก็บ่เกินมื้อหนึ่งนะน้องหนึ่ง
ตัวนี้คือ
ถ้าทางนี้ ออกได้ลงแล้วก็คือ พ่อแม่พี่น้องก็มาเลยนะครับบัดนี้ ช่วงนี้ก็หาแนวนี้ละก่อนผักหญ้าไปไข่มดแดง มีแต่เบาว่าท่านเห็นอยู่ปีนี้เนาะน้องหนึ่ง
โอ้ยมันได้ไปเบิ่งอยู่เนาะ
แม่น
เหมือนที่สองเบิ่งอยู่ แม่มาทางสิบัดนี้
มายาวมาจะพุ่นเลยน้องหนึ่ง
สองกระตาอีกแล้วบ่จัก โอ้โอ้
<laughs>
<laughs> หลงเห็น
เนี่ยมันดีๆท่านหนึ่ง
โอ้ย
ต้องโฟกัสสิ่งรอบข้างนำ
เห็นโนได้เห็นแหนงได้งามผัดยางใส่เลยเนาะ
แม่น
หลงเห็นหนึ่ง
<laughs> ระวังด้านบนนำ
หลงเห็นหนึ่งเถิงเลยนี่ ตัวนี้อวบเนาะ โอ้ตัวหูจักแล้วเขาบ่ตำดอก อีกข้างลมดิไอ้วิปูตัวนี้ พี่ บูบวบวบพี่ โอ้
ใช่แล้ว
พี่ เนื้อออกให้
อันนี้อวยทางใหม่ได้นี่
จ้ะ
ขาดว่าจะย้อนแสง
ขอเราไว้วินขอทางเรา
เอาทางนี้เข้าที่แล้วมัน
จัดเลยเนาะ
ไป พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชัดๆนะครับ
มาเด้อยำมานำมา
นี่นะแน่ๆนี่ก็จะได้มาเลือกเล่มอีกนะครับ ก็คือแต่ละรอบนี่เก็บออกแนวนี้ก็ได้แต่งอีกเนาะน้องหนึงเนาะ
แม่นจะเจ๊งทุกรอบเนาะ
แม่น กันใบเพิ่นขึ้นหลายโปกหลายก็คือ หน่อแหนงก็สิบ่อวบบ่งามเนาะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะ คือจังสีก็ได้ตัดออกเบิดนี่เนาะ
แม่น
ตัวนี้อ่อนๆอวบๆเลยดิ อวบๆอ่อนๆเดี๋ยววินใจเย็นเอาตัวนี้ก่อน เอ้ยถึงรุ่นนี้นะ อยากพูดอะไรคือกันแหละแต่เป็นสีโป่งหน่อยวินเนาะ
ต้มกระแสบแกงกระนัวครับ ว่า จะใส่เกลือหลายสิกลายเป็นเค็ม
ห้ามใส่ร้ายด้วยจ้ะ คือสิกลายเป็นบทแสบบ่ได้ เฮ้ย
หลายแห่งนะครับ
โอ้โอ้โอ้ เอาหนึ่งวิน สวยๆนี่
ที่สำคัญหน่อไม้ชนิดนี้นี่บ่มักไฟเด้ครับนี่ มีบางประเภทถ้าจูดเพิ่นแล้วเพิ่นสิแตกแหนงแตกหยังเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ทีนี้คันถือไฟนี่เดี่ยงเลยเด้ครับนี่
เรียบร้อย
บ่ยั้งเลยนะครับ
เรียบร้อยบนวันเลยได้วินมาตั้งที่บัดนี่
ถ้าแต่งเอาลำเพิ่นออกเบิดก็บ่ยั้งคือกันเด้ครับนี่
ต้องมีเลี้ยงนำเนาะ
แม่นต้องเหลือไว้เลี้ยงนำครับ
โอ้ ผู้ใส่วิน ปอกหอด4 โมงแลง
สองกอสุเทือนั่นไปเบิ่งแล้วขึ้นไปเบิ่งบางหันนี่บ่ทันหลายเนาะนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาไว้หันก่อนนะครับกออยู่ข้างเที่ยงหน่อยนะครับ กับกอใหญ่ๆ
ฉะนั้นถ้าไปเอาเตาเพิ่นในนะ
กออยู่หัวห้องนั่นก็จงไว้เอาหน่อเพิ่นนะครับหลายอยู่มื้อนั้น รวมหน่อไม้ที่เก็บอยู่ประจำนี้นำไฮ่นำสวนนำนานี่ก็บ่พอ10กอเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ตัวผลผลิตนั่นได้หลายครับเก็บแต่ละเทื่อนั่น
ไปทางนี้ก่อนจ้ะ
ให้น้ำเพิ่นถึงอยู่หนึ่งน้ำถึงดูแลได้แน่นะครับ ที่สำคัญก็ศัตรูตัวสำคัญก็คือมนุษย์เฮานี่แหละนะครับสำหรับหน่อไม้หน่อมีของนำฮั้วนำสวนเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
มีมาแต่ใดนะครับ แก้ปัญหาบ่หายนะครับคันบ่เฝ้าดีๆ
เคียงกันบ่จักยามแลงแข่งกันฮ้อน
เบิ่งสากเลยนะครับ
เต็มเลยตานี่
มาสองอยู่ว่าตาหนึ่ง
เตรียมพร้อมอยู่ไอ้วิน โอ้ย
ครับครับครับ
คัก
ลาวเป็นลาว
คิดว่านางใส่เอาหลุดเฮา
มุมไก่น้ำมุมไก่น้ำนะครับ เสรีตาหน่อยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อยู่ข้างคนละอี ข้างน้ำใหม่นี่ละคนข้างกอทางทางนั้น คนไปจองที่ไว้แล้วเด้เพิ่นจะเอาฟังทางนั้นเพิ่นว่า
งานเล่นขี้ต้มวันนี้มาเล่นค่ายหน่อไม้
เมื่อวานนี่โพดแห้งไอ้บินเด้
นี่แหละครับเดี๋ยวผลผลิตสมือหลายอย่างหลายแนวแล้วน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แต่ว่าตัวนี้เป็นอยู่น้ำไห้น้ำสวนนะครับ
ไป
ไปใช้ไป
ทางนั้นและหลงบ่เห็นตัวนี้ ไปอย่างเดียว
น้ำไห้หน้าน้ำสวนนี่แหละนะครับ ถ่ายจะข่าวก็สิได้พาเข้าป่าธรรมชาติด้วยกันแหละ
จดจ่อและรอคอยคือกันหน่อยบินเนาะ
แม่น ก็บ่ได้ถ่าแต่เฮ็ดอย่างเดียวครับบืดบ่อยากแนวหาเนาะน้องหนึงเนาะ ว่าจะขยันครับ เริ่มตา ที่สองนะครับ
ทำไมจ้ะ
เจ้าละ200-300ไปแรงละ400-500ไปเนาะน้องหนึ่ง ต้องมีความอันนี้พร้อมได้ครับ กล้าพร้อมได้ครับไปนั่งขายในตลาด <laughs> ทีนั้นน้องหนึ่ง เป็นแม่ค้านี่บ่แม่นธรรมดาเด้ครับบ่แม่นน้องก็ลองเบิ่งนะครับ
ต้องลองหน่อยวินเนาะ
แม่น ต้องมีความมึนเนี่ยนะครับ
บ่แม่น พวกมึงจึงได้
ตื้อเนาะ
ความกล้าแสดงออกหั่นล่ะเนาะ
ตื้อลูกค้าจะย่างไกลไปไกลมากอะ ทางจนวิ่งครับคือยามขายเห็ดในอำเภอตะกี้ กันยามหลายก็หลายอีหลีเนาะน้องหนึ่ง
นี่ มันอยู่เด้อไอ้วินหูหลาย
แม่นหน่อไม้นี่ก็มัดไปนำครับ เป็นของป่า ของสวนของป่าของบ้านเนี่ย เตรียมกันไปครับ ยังทันเบิดบ่น้องหนึ่งทางนี้ เหลือบานนี้ก็สิ เดี๋ยวเอาเครื่องมาลุยอีกได้บาน
ตัดไปได้เนี่ยไอ้วิน
ให้เตียน
ไว้จังนอกมัน
จังขึ้นเทิงอยู่
เทิงระบาดเนี่ย
เอาทางนี้ก่อนหนึ่ง
ทางนี้ก็ ไปทางนั้น ตัวนี้
นี่คือว่าเบิดโลตรงนี้
นี่ เฮ้ยโอ้ ลงเห็นตัวถึง ไปที่ลงลืมเนาะ นี่ไป
เป็นคะแนนมัน
ตัวนี้สิมีใบเนี่ยได้ป่ะ ตัดบ่อนี่ปานใดตัวนี้เนาะ
ยาวขึ้นมาถึงเลย หอมมาผีเลยนึง
ขึ้นไปทีได้เด้อ
มาทางกกม่วงพี่ละ ไล่ขึ้นมา
เราจะมาก่อนนี่ได้ขึ้นเวทีหรือได้ยินไหม
ขึ้นเวทีอะไรก็ยาวเลย
เวทีแล้วก็ยาวเลยได้ปะ เหลือก็เลยเนาะ
มาทางพี่ จะได้เป็นแก่ก็หักออกหนึ่ง
อุ้ยตัวใส่จังลงไปเอาด้วยไอ้วินบานเนี่ย ไม่จังสิลงไปเอาทางนั้นทางนี้ก็ เพราะมันยังได้เต็มกำแต่ต้นนี่
จึงลงมาพี่เด้อบาน
จ้ะ เอาติดเจนี่ก็อู้เพิ่งกินอะไรอยู่ที่เดียวกันหน่อยๆบ่หน่อยได ขนาดเห็นโตเพิ่น โอ้โอ้โอ้ นี่เนาะในรุ่นนี้เนาะ
แม่น
เอาบานนี่ เนี่ยแถมอีกหนึ่งตัว
มาก็สิได้มาแต่งนะครับ
หนังตางัด
นะครับ หนึ่งก็มารวมกันอยู่ฝั่งสานี่นะครับ ของที่ได้ผลผลิตที่ได้เฮ้ามื้อนี้นะครับผม ไปเบิ่งผลงานโดยรวมเลยครับมื้อนี้ เป็นจังได๋น้องหนึ่งมื้อนี้
ผลผลิตในหัวในสวนสุดยอดให้พี่
มาเบิ่งอันดับแรกก่อนนะครับพุ่นนะ
บักนาวนี่ก็จ้อนเต็มตาใหญ่เนาะ
แม่นนะครับมี ก็ได้บักบวบนำครับ ฟักทองหรือว่าบักอื้อนะครับผม
จ้ะแล้วก็พาไปหักหน่อไม้กิมซุงน้อยวินเนาะ
นี่ก็ แม่นหน่อไม้นี่เบิ่งนะครับ สองตานะครับผม
แม่นจ้ะ
หน่องามๆแหนงงามๆนะครับ
แหนงไอ้วินแหนง
แต่แม้ว่าเขาสู่ตลาดนี่ก็มูลค่าหลายร้อยเลยนะน้องหนึ่งเนาะ
ก็ได้เสาละ300-400 500ไปอยู่หน่อยวินเนาะ
แม่นครับเพื่อได้ค่า ขนมคนขี้ดื้อนะครับค่านมน้องกูเกิลเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอวินกับพาพี่น้องหาเก็บผักหักหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็ได้หลายอย่างอยู่จ้ะผักส่วนมากจะเป็นผักเลยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเป็นบักน้ำเนาะจ้ะบักบวบฟักทองหรือว่าบักอื้อเฮาแล้วก็พาพี่น้องมาหักหน่อไม้ก็สุดยอดความหมานอยู่เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับผม สำหรับการพามาหน้ามาสวนมื้อนี้นะครับผม ในวัน อังคารนะครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่11มีนาคม2568นะครับก็ผ่านไปด้วยดีแถมก็ยัง ได้ของไปเลาะขายไปตลาดนำอยู่นะครับ ก็เฮ็ดกินแหน่เหลือเฮ็ดกินกับแจกพี่แจกน้องนะครับ เหลือแจกพี่แจกน้องก็ขายนำนะครับผมตามแบบฉบับวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละนะครับ ก่อนจากกรรมนี้นะครับผมขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากผู้ใหญ่มีใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับผม ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจ กราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านไว้นำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ขาดบ่ได้เป็นประจำ ขออำนวยอวยชัย ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมาน อย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมาก้ำกาย สุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ร่ำรวยเงินทอง มั่งมีสุขียิ่งๆ ขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ